Chit Chat at We Love หาดใหญ่
เข้าสู่ช่วงของ Chit Chat at We Love นะคะแหมพอได้ยิน jingle ตัวนี้รู้เลยนะคะว่ามีหนึ่งหรือใครสักคนหนึ่งที่อยู่ในสายกับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่หนู
ได้ยิน
สวัสดีชาวหาดใหญ่ทุกคนครับ
จ้าได้ยินพี่หนู จ้าได้ยินพี่หนูชัดนะคะเต๋า
ชัดมากครับ
โอเคค่ะ เรียบร้อยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ต้อนรับเต๋าอย่างเป็นทางการนะคะ
ครับ
ค่ะคิดว่าหลายๆคนตอนนี้เนี่ยไม่ใช่แค่พี่หนูนะ คิดว่าแฟนๆของเราก็คงรอตั้งเวลาเลยนะคะ นับถอยหลัง <laughs> เพื่อรอวันที่เต๋าจะโฟนมานะคะ
ครับผมยินดีมากเลยครับวันนี้ได้โฟนแล้ว
จ้ะ จ้ะ ค่ะ วันนี้โฟนมันมากี่คลื่นแล้วเอ่ย
อ๋อ ก็ประมาณ6-7 คลื่นแล้วฮะ
จ้ะอันนี้เกือบจะสุดท้ายหรือยังคะสม
ยังครับวันนี้ถึง4 ทุ่มแล้ว
เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งเหนื่อยนะ <laughs> แสดงวันนี้ต้องตอบคำถามมาหลากหลายแล้วล่ะ
ครับไม่เหนื่อยแน่นอนครับ ครับ
ค่ะเอาก่อนอื่นก่อนเลยแล้วกันนะคะ เมื่อสักครู่ก่อนพี่หนุ่มมาจัดรายการเนี่ยนะ ก็จะมีแฟนคลับของเต๋าเนี่ยนะคะ
ฮะ
ก็มาดักรอนะคะตอนแรกพี่หนุ่มก็ตกใจมากเลยทีเดียวนะคะว่าดักรอทำไม ก็บอกว่านี่เดี๋ยวฝากงานของเต๋าด้วยนะ อะไรประมาณนี้นะ แฟนคลับทำการบ้านดีมากเลยนะคะเต๋า <laughs> ใช่เลยเป็นแฟนคลับที่หาดใหญ่นะคะ
ที่หาดใหญ่เลยเหรอครับ อ๋อ น่ารักมากเลยฮะ
ชื่อว่าคุณหยานะคะก็เอาขนมมาให้ด้วย
อ๋ อ
พี่ก็ไม่เข้าใจว่าติดสินบนพี่หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
<laughs> โอเคเขาก็ส่งกำลังใจให้เต๋านะคะบอกให้เต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเนาะ
ครับ
อ่ะก็ฝากให้แล้วกันเนาะฝากให้เรียบร้อยแล้วจ้ะเอาละค่ะพูดถึงงานของเต๋าก็หน่อยดีกว่านะคะ
ครับ ขอบคุณครับ
ถ้าพูดถึงไม่เอาซิงเกิลล่าสุดตอนนี้ก่อนนะเอาซิงเกิลแรกเลยที่ทำออกมาพร้อมๆกับเพื่อนๆนะคะอ่าฮะเพลงนั้นเป็นยังไงบ้างเพราะเธอคนเดียวเนี่ย
ครับ ก็ชื่อเพลงว่าเพราะเธอคนเดียวนะครับ เป็นเพลงแนว
จ้ะ
pop dance ครับ ก็คือเป็นเพลงเร็วเลย
อือฮึ
ซึ่ง ได้พี่โอมกับพี่ดี้เนี่ยเป็นคนดูแลในส่วนของเพลงครับผมเพราะอยู่ในอัลบั้มรวม AF8 รายการครับ
อ่าฮะจากเพลงนั้นเนี่ยเราชอบในแนวนี้อยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ชอบครับชอบครับ เพราะเราก็ชอบทั้งเพลงช้าเพลงเร็วด้วย
อืม
แล้วก็ที่สำคัญที่เราอยากได้แนวนี้ก็คือว่าเราอยากเต้น
ค่ะ
ก็คือเราอยากจะเต้นดูอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่าฮะ
ก็ลองดูแล้วพี่เขาเลยจัดมาให้แบบนั้นเลยครับ
ก็ได้อย่างที่เราต้องการเนาะ
ครับ
จ้ะแล้วมาถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดตอนนี้เรียกว่าก็ไต่สู่อันดับของ We Love Chart ของเราเป็น New Entry นะคะแล้วเข้ามาอยู่ในอันดับที่7เลยนะ
ว้าว
เร็วไหมเร็วไหม
ขอบคุณแฟนๆด้วยนะครับ ที่ส่งกันขอกันเข้ามานะครับ
นะก็เรียกว่าเขารักเรานะเขาก็เชียร์เราเป็นธรรมดานะคะ
ครับ
เอาละค่ะเต๋าคะเพลงนี้ได้ร่วมงานกับพี่ๆยังไงบ้างเอ่ย
ก็เพลงนี้นะครับ ก็ผ่านมาเกือบปีเลยนะครับ
อือฮึ
จากซิงเกิลแรกก็มาเป็น เพลงนี้อยากจะมาไหมแล้วก็มีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนเข้าประชุมครั้งแรกเลยฮะจนถึงเข้าห้องอัดจนวันสุดท้ายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มี มาแบบนำเสนอแบบว่าเราต้องการเพลงแนวประมาณไหน เนื้อหาประมาณไหน
อือฮึ
อยากให้ออกดนตรีออกมาเป็นแบบไหนไงครับ
ค่ะ ค่ะอยากจะมาใหม่เนี่ยนะคะเป็นแนวดนตรีแบบไหนคะถ้าให้เราตั้งสไตล์ของแนวเพลงเรา
อ๋อ เป็นแนว อยากจะมาไหมเนี่ยเป็นแนวเพลงพ็อปครับ
ค่ะ
เป็น pop on the rock
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นเพลงพ็อปเพราะๆแล้วก็มีกลิ่นอายของร็อกเข้ามาโครงสร้างของร็อกเพื่อให้ดูแข็งแรงขึ้น
อืม
ครับผมแล้วก็มี sound อิเล็กทรอนิกส์จากครูเต๋าด้วยครูเต๋าก็ใส่ sound อิเล็กทรอนิกส์เข้ามาให้ด้วยครับ
ค่ะชอบเหมือนกัน
ก็ชอบเหมือนกันเพราะว่าเพลงนี้ก็ยังเต้นอยู่
อ่าฮะ <laughs>
ยังไม่ละทิ้งการเต้นเพราะว่า
อ่าฮะ
หลังจากที่ออกซิงเกิลแรกมาเนี่ยเราก็ไปเรียนร้องเพลงเรียนเต้นเรียน acting เรียนทุกอย่างเลยครับแล้วก็มาในใส่ในเพลงนี้
อือหือ
ครับ
เสียดายนะให้เต้นไม่ได้อะตอนเนี้ยมองไม่เห็น <laughs> เออ
มองไม่เห็นใช่ไหมต้องไปเต้นสดๆที่นู่นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องมาที่นี่พี่ว่าแฟนๆก็คงรอเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนๆของเราใน AF8 นะอย่างต้นเองอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมีอย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีจอยมีคชานะคะมีเฟรมมีโปเต้นี่ได้มีโอกาสมาร่วมกิจกรรมกับ
ครับ
We Love เกือบทั้งหมดแล้วก็รอเต๋าเหมือนกันนะคิดว่าแฟนๆก็คงรอจะมีโอกาส
ผมก็รอวันนั้นเหมือนกันครับ
<laughs> บอกมีเดียนะบอกทีมงานว่ามาได้แล้วนะคะ
ได้เลยฮะเดี๋ยวบอก พี่เอ็กซ์จัดการพาไป
จ้าจ้าปกติได้มาใต้บ้างหรือยังตอนนี้เคยได้มีโอกาสแวบๆมาบ้างไหม
แวบๆมีครับมีไปงานแบบไปงานอีเวนต์ไปงานอะไรเงี้ยครับผมก็มีแบบไปแวบๆที่แบบ
อือหือ ค่ะ ค่ะ
ภาคใต้อะไรเงี้ยครับผม
อืมนะ
ก็จังหวัดใกล้เคียงครับ
ค่ะแต่ยังไม่ได้แบบลงมายาวๆหน่อยเนาะ
ยังเลยครับ
จ้ะเอาคงมีโอกาสแน่นอนเดี๋ยวรอให้เพลงของเต๋าขึ้นอันดับที่หนึ่งอะแล้ว
แน่นอนฮะ
นะแฟนๆอยากให้เต๋ามา
สาธุ
<laughs> ไม่นานไม่นานแน่นอนนะคะเอาล่ะพูดถึงเพลงนี้ปุ๊บแล้วเนี่ยอยากจะมาใหม่คิดว่าตอนนี้สี่ห้องหัวใจของแฟนๆก็คงอยากจะมาอยู่ในใจเต๋าหมดแล้วนะคะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ปล่อยเพลงออกมาได้สักระยะแน่นอนค่ะตามธรรมเนียมมันก็ต้องมีมิวสิกวิดีโอออกมาถูกไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างมิวสิกวิดีโอของเรา
ก็มิวสิกวิดีโอจะปล่อยออกมาวันที่1พฤศจิกายนนี้ครับ
ค่ะ
ก็ต้นเดือนหน้าเลยก็เดี๋ยวจะ
อ่าฮะ
รอนะครับตอนนี้ถ่ายทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้ะ
แล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยจะออกแนวไซไฟหน่อยครับ
อ่าฮะ
ก็คือแบบว่าเป็นผมเนี่ยจะเล่นเป็นหุ่นยนต์
อือหือ
Android
ค่ะ
ซึ่งไม่สามารถขยับเขยื้อนได้เลยอะไรเงี้ยฮะก็ได้นางเอกเนี่ยมาช่วยซ่อมแซมซึ่งนางเอกเป็นนักวิทยาศาสตร์สาวครับ
อือหือ อืมแล้วก็สวยด้วยนะ
สวยด้วยน้องเซเลน่าครับ
อ่าฮะ ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตาม1พฤศจิกายนนี้ได้ชมกันแน่นอน
ใช่ครับทางช่อง True Vision ครับ
ค่ะที่แรกเลยนะ
ที่แรกครับ
อ่าฮะแล้วชีวิตเรานี่เหมือนหุ่นยนต์จริงๆไหม
ไม่เหมือนครับผมก็คนปกติทั่วไปครับผม
<laughs> อ่าฮะนะกล้าแสดงออกมากกว่า
หุ่นยนต์ในเรื่องเนี่ยก็คือ
อืม
ขยับเขยื้อนไม่ได้ฮะแต่ตัวจริงเนี่ยโอ้ทั้งขยับทั้งเต้นทั้งนู่นนี่นั่น
อืม นะมันเป็นตัวตนของเราจริงๆจริงๆแล้วเต๋าได้มีโอกาสใน1ปีที่ผ่านมาพี่ว่าได้ทำงานเยอะมากเลยนะ
ครับ
ไม่ใช่แค่เพลงเท่านั้นนะคะใช่ไหม
ครับผมใช่ครับ
เรามีเล่นซีรีส์ด้วยอย่าง Coffee Prince ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างสำหรับซีรีส์ที่เราได้มีโอกาสได้เล่น
โอ้ก็ตื่นเต้นมากครับตั้งแต่รู้ว่าจะได้เล่นเนี่ยแล้วได้เล่นกับผู้กำกับก็คือพี่ยงด้วยพี่ยงทรงยศนะฮะก็
อ่าฮะ อือฮึ อืม ค่ะ
ตื่นเต้นมากที่แบบว่าเฮ้ยเราจะได้มีโอกาสเล่นละครแล้วเล่นซีรีส์แล้วเราก็แบบว่าเราต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุด
อืม
ก็คือแบบว่าเรามีโอกาสตรงนี้แล้วเนี่ยเราต้อง เก็บเกี่ยวไขว่คว้ามาให้ได้มากที่สุดครับ
ค่ะค่ะก็ได้มีตอนนี้รู้สึกมีละครเวทีด้วยใช่ไหมคะ
มีละครเวทีและก็ภาพยนตร์ด้วยครับ
อ่าฮะ ค่ะเร็วๆนี้นะได้ชมอือฮึ
ภาพยนตร์นี้ก็จะประมาณปลายปีนี้ก็น่าจะได้ชมกันครับเรื่องยอดมนุษย์เงินเดือนครับ
ภาพยนตร์ ค่ะ ค่ะ อ่าฮะเป็นยังไงอ่าฮะ
แล้วก็ละครเวที
จ้ะ
ประมาณมกรากุมภาปีหน้าครับได้ชมกันแน่นอน
วิ คิวยาวนะเนี่ยคิวยาวนะเนี่ย <laughs> ขายดีนะขายดีนะ
ครับ
มีงานเรื่อยๆเอาล่ะตอนนี้ปล่อยเพลง MV เราวันที่1พฤศจิกาใช่ไหมคะถ้าอยากจะฟังเพลงนี้แบบบ่อยๆเลยอย่ามาเก็บไว้เลยนี่นะคะช่องทางไหนได้บ้างคะเต๋า
ครับ ก็ดาวน์โหลดได้ง่ายๆเลยนะครับก็เข้าเว็บเลยฮะ www.truemusic.com นะครับ หรือว่าใครที่ใช้ซิมโทรศัพท์ TrueMove นะครับก็กด2222โทรออกนะครับแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลย นะครับ TrueMove นะฮะกด2222โทรออกนะครับผมก็บอกชื่อเพลงว่าขอเพลงอยากจะมาไหมหน่อยครับแล้วก็ทางนั้นเขาจะจัดมาให้เลย
อืมค่ะ
ครับ
นะเต็มที่จริงๆแล้วพี่ว่าอย่างเพลงแรกมันก็ดูมีจังหวะนะเพลงนี้ก็อาจจะดูมีเดียมหน่อยมันไม่เชิงกับเร็วกระโดดลงไป
ครับ ใช่ฮะ
เนาะและไม่ได้ช้าจะมีโอกาสได้ฟังซิงเกิลช้าๆนับจากนี้ไหมคะ
ก็เราก็ต้องดูยอดดาวน์โหลดจากเพลงนี้ก่อนนะฮะแล้วก็กระแสจากแฟนๆนะครับผมแล้วก็
อ่าฮะ จ้ะ
เพลงซิงเกิลต่อไปเนี่ยจะออกมาแนวไหนเดี๋ยวเราต้องไปคุยกับทีมงานพี่ทีมงานอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะในฝันของเราเนอะอยากแบบไหนถ้าเป็นเพลงช้าๆจริงๆค่ะค่ะที่เราอยากทำอือฮึ
ในฝันของเราเหรอฮะ ผมก็ชอบฟังเพลงช้านะครับปกติ
อ่าฮะ
ชอบฟังเพลงช้าแล้วก็ชอบ หลากหลายแนว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแนวเศร้า แนวรักอะไรนี้ก็ชอบแล้วก็เราก็อยากจะมีแบบซิงเกิลแบบนี้เหมือนกันครับ
อ่าฮะอ่าฮะ โอเคนะคะวันนี้เอาพอหอมปากหอมคอนะแต่อยากให้เต๋าฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยอาจจะไม่ใช่เชิงแฟนคลับของเราซะทีเดียวบางคนเพิ่งจะมีโอกาสนะคะได้เปิดมาฟังตอนนี้แล้วรู้จักเต๋ามากขึ้นในช่วงที่เราคุยกันแล้วก็อยากจะติดตามต่อไปเรื่อยๆอ่ะฝากได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมครับสวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐพงศ์นะฮะหรือเต๋า AF8 นะครับก็สวัสดีชาว We Love FM ด้วยนะครับก็ชาวหาดใหญ่ด้วยนะฮะก็ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมฝากใจไว้ด้วยนะฮะก็สำหรับเพลงนี้นะครับอยากจะมาไหมก็อยากให้แฟนๆนะครับลองมาฟังกันนะฮะสำหรับใครที่กำลังมีความรักหรือกำลังกับตกหลุมรักใครสักคนเนี่ยก็ขอเพลงนี้แล้วก็มอบให้เขาก็ได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับอยากจะมาไหมนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดนะฮะ เยอะๆนะครับผมฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ขอเข้ามาที่คลื่นนะครับขอผ่านพี่หนูเนี่ยฮะเยอะๆเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอ๋อจะเป็นพระเอกลิเก
<laughs>
<laughs> ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนๆด้วยกันแล้วกันนะ
ครับฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
อ่ะก่อนที่จะลากันไปสักนิดหนึ่งสักท่อนหนึ่งของเพลงนี้แล้วกันนะ
ได้เลยครับเอาท่อนฮุกแล้วกันนะฮะ
จ้า ค่ะค่ะ
ครับ อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว
โอเคขอบคุณมากค่ะเต๋าเอาไว้โอกาสดีๆเราคงได้เจอกันนะคะ
ขอบคุณพี่หนูมากครับขอบคุณมากครับ
จ้าขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่รักเต๋านะก็รอติดตามและเชียร์เขาเยอะๆจะได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้นนะคะ
มองฉันนั้น ใจสั่นๆตึกตักมันฉันไม่เธอ มือโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิ อยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่าหมดหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจให้กับฉัน Believe me ทุกวันใจมันกระวนกระวายแต่มันช่วงนอนทำลายแต่ฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เบลอใจมันมีแต่เธอเธอคนเดียว baby เป็นอาการอึดอัดถ้าเธอเก็บไว้ แค่คำเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกแผ่วๆกับคนที่รักเธอดู หัวใจ คอยเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้จองให้เธอแค่คนเดียว อยู่ด้วยกันไหมแค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว